โอเค คุณผู้ชมครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในตัวละคร อี เอ็กซ์ แห่งโปเกมอน unite นะคะ ก็คือตามปกคลิปเลย <laughs> เออ ตามปกคลิปเลยนะคุณผู้ชมฮะ เป็นตัวละครที่อ่านมองว่าเก่งนะ ไม่ได้ไก่กาอาราเล่เลยนะฮะ ช่วงที่น้องเข้ามาใหม่ๆก็คือแบบ โหดมาก โหดแบบโหดโหดนะ เป็นสองตัวละครที่มีร่างเมกาในเกมนี้ด้วย เดาถูกไหมเออ เดาถูกแหละ เป็นตัวละครตีใกล้นะฮะ ต้องเดาถูกแล้วนะ เดาถูกยัง เดาถูกแล้วล่ะค่ะ โอเค คุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกมอน unite ในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาเล่นตัวละคร มิวทู X นั่นเองนะครับผม ขออนุญาตเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ เป็นไง มีหูคล้ายๆ มิวทู X ยัง พี่คะ มิวทู X หูมันสีชมพูค่ะ เออ รู้ โอเค คุณผู้ชม มาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ มิวทู X คือตัวละครตัวนี้นะจ๊ะ สักครู่ นี่จ้า สายสมดุลทาดาม อันนี้มี skin ให้น้องด้วยนะฮะ เป็น skin เป็น skin บัตรเช่านะฮะ ก็เลยกะว่าจะเล่นตัวนี้พอดีเลยแหละคุณผู้ชม นี่ ร่าง Mega เอ้า เพิ่งสังเกต Mega ปุ๊บ ชุดหาย ว้าย Mega ปุ๊บโป๊เลย อะไรวะเนี่ย ตอนแรกใส่ชุดอยู่กลายเป็น Mega เท่านั้นแหละ ชุดหาย คือว่าสั้น เอาช่างมาเถอะครับ คุณผู้ชมค่ะ ตัวละครตัวนี้นะฮะ ระดับความยากอยู่ที่ระดับมือสมัครเล่น แต่จริงๆนะมองว่ามันไม่ใช่แค่มือสมัครเล่น มันมากกว่ามือสมัครเล่นอยู่นะครับผม อันนี้คือ status นะฮะ ตอนที่ยังไม่ได้เป็น Mega นะฮะ ก็สมดุลนะฮะ พอแปลงเป็น Mega เท่านั้นแหละคุณผู้ชมฮะ พลังโจมตีความทนทานความคล่องตัวก็เพิ่มขึ้นนะฮะ สิ่งที่ไม่เพิ่มขึ้นก็คือการทำคะแนนแล้วก็การสนับสนุน ก็แน่นอนมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละคน โอเค ไป ไปทดลองเล่นตัวน้องกันเลยดีกว่านะครับ ด้วยความที่น้องเป็นตัวละครที่เท่มาก ขออนุญาตแอบใช้ skin ในตำนานของน้องเลยละกัน <laughs> skin Dark Lord นะฮะ โคตรเท่ ดูดิ ขออนุญาตแซวนิดนึงตอนที่ skin นี้เข้ามาใหม่ๆนะฮะ ใช้ ulti ที frame rate ตกนะครับ โอเคครับทุกคน ตัวละครตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วมันมีวิธีการเล่นมากแบบมากอิฟอายมากแบบมากๆเลยนะครับผม แต่ในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาบอกแค่สองสายเท่านั้นนะฮะ ก็คือสายรู้ล่วงหน้านะฮะ ออก skill รู้ล่วงหน้าควบคู่กับฟื้นพลังนั่นเองนะครับผมกับอีกสายหนึ่งก็คือสายไซโคเบกนะฮะ เอารู้ล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะฮะ รู้ล่วงหน้านะครับผม มันจะเป็น skill ที่แบบ กระชาก <laughs> ฝั่งศัตรูเข้ามาแล้วก็ตบ ตบ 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 แค่นี้ฮะ อีกอันนึงก็คือฟื้นพลังก็เป็น skill buff ให้กับตัวนี้นะฮะ เพิ่มพลังโจมตีความเร็ว แล้วก็เพิ่มโล่นิดหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม ความสามารถอีกอย่างหนึ่งจุดขายของตัวนี้เลยนะฮะ ก็คือแปลงเป็นร่าง Mega ได้โดยที่เวลาเราตีตัวละครที่เป็น player คุณผู้ชม เกจข้างล่างที่เป็นสีฟ้ามันจะเพิ่มขึ้นเห็นไหม พอเกจเต็มปุ๊บนะฮะ นี่ฮะ เราก็จะ fight กับฝั่งตรงข้ามได้อย่างสมภาคภูมินะคะ โอเค สายจิก ตบ อืม มาดิ กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน เออ เอามา แล้วนะ mega หมดไวจังเลยฮัลโหลโอเคก็เกือบตายนะคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามตีต่อเลยแล้วกันโอเคฉ่ำมากค่ะ เรียบร้อยนี่เออแปลกทำไมเป็น skin legend ปุ๊บ แปลงเป็นร่าง mega ชุดไม่หายชุดที่ฉันมีมันเป็นลูกเมียน้อยปะเนี่ย <laughs> ชุดลูกเมียน้อยโอเคคุณผู้ชมครับอีกสายหนึ่งนะครับคือ Psycho Break ออก skill Psycho Break ควบคู่กับ Teleport นั่นเองนะครับ Psycho Break นะคือ skill ปล่อยบอลกิงกิครับ <laughs> ปล่อยยังไงคุณผู้ชมดูนะฮะมันจะล็อกเป้าแล้วก็ปล่อยบอลกิงกิไปนะคะทาดามนี่ฝั่งตรงข้ามที่โดนก็จะโดน stun นะฮะแต่ไอบอลกิงกิเนี่ยถ้าสมมุติแท้งหรือว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของฝั่งตรงข้ามอ่ะมากันให้ก่อนที่จะถึงเป้าหมายนะฮะมันก็จะไม่มีติด stun นะแบบติดแหละคุณผู้ชมแต่มันจะติดน้อยมากเออประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอีกอันนึงก็คือ teleport ฮะ skill เคลื่อนที่ประมาณนี้ เรียบร้อยฉ่ำมากนะคะ เรามาดู Unite Move กันดีกว่านะครับผม Unite Move นะฮะคือ skill ที่ได้ชื่อว่า อิลูเมียแห่งโปเกมอน Unite ประมาณนั้นเลยนะครับผมดูนี่นะฮะเออจบถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามมีห้าตัวก็โดนห้าตัวนะมันจะล็อกเป้าหมายแล้วก็ยิง beam ลงมาจากฟ้านะฮะตัวละครที่โดนก็โดน stun แล้วก็โดน damage ไปด้วยนะครับผมคิดสภาพใช้ตอนที่ฝั่งตรงข้ามเอาเรควาซ่ากันอะมันจะยืนออกันสักประมาณแบบ สามสี่ ตัวหรือมันก็ห้าตัวเลยอะไรใช่ไหม ใช้ Unite ทีนี้คือหลบยากมากนะคะเอาตรงๆเลยเออถ้าเอ่อคนที่โดนอะเป็นพวกแบบตัวบางๆสายความเร็วสาย attacker อย่างเงี้ยคือไอ้บันกิรัสเนี่ยมันถึกนะฮะถ้าเป็นพวกบางๆนี่คือแบบเลือดลดเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมเออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับความสามารถในตัวนี้นะฮะไปเจอกันในการเล่นจริงกันเลยดีกว่า ไป ขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะฮะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะคะเรามีระบบสมาชิก อยู่ตรงไหนวะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามีระบบสมาชิกแล้วนะฮะมีสมาคมไข่นะฮะมีไข่ดิบไข่ต้มไข่ยังมาต้มนะฮะช่วงที่เป็นไข่ดิบนะฮะเราก็มีเอ่อป้ายให้นะฮะเป็นสมาคมไข่คนกินไข่อย่างสมภาคภูมินะฮะคุณผู้ชมมาเป็นสมาชิกกันเยอะๆนะคะ โอเคคุณผู้ชมครับผมมากันต่อเลยแล้วกันนะฮะเนื่องจากตัวละครตัวนี้คุณผู้ชมเขาไม่ให้เล่นในแรงนะฮะ ช้ำใจมากเราก็เลยต้องเล่นในโหมดทั่วไปนะฮะอ่านี่ฮะคุณผู้ชมฮะใบอนุญาต อี เอ็กซ์ จำกัดที่ศูนย์ใบต่อทีมก็คือถ้าขึ้น master ปุ๊บเขาจะไม่ให้เราเล่น อี เอ็กซ์ แล้วนะครับผมมาคุณผู้ชมครับเรามาเล่นโหมดทั่วไปนะฮะในซากโบราณสถานฟ้าคราม ที อาร์ วาซันไปเลยค่ะเลิศเวอร์หาห้องไวมากคุณผู้ชมช่ำๆนะครับผม มา อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ เทอรามนี่ ต้องบอกก่อนฮะ ไอพวก อี เอ็กซ์ เนี่ย จริงๆแล้วตั้งแต่เดิมนะ คุณผู้ชมฮะ มันจะมีตัวแรกที่เข้ามาเลยจะเป็นซาเซียนนะครับผม แล้วก็ มิวทู X แล้วก็ มิวทู Y ตอนแรกก็ไม่ได้มีโหมด อี เอ็กซ์ แบบตัวละคร อี เอ็กซ์ อะไรอย่างงี้หรอกนะฮะ คุณผู้ชมฮะ มันเริ่มมีช่วงก่อนหน้าที่จะมีมิไรดอนนิดนึงนะครับผม ประมาณนั้นเองนะฮะ ก็ไอพวกนี้ก็จะเป็นโปเกมอนในตำนานไปนะฮะ โปเกมอนแบบ extra อะไรอย่างงี้ อี เอ็กซ์ นะฮะ ชัมโบะนะครับผม โอเค อุ้ยฝั่งตรงข้ามทำไมมีแต่ตัว หนาๆทั้งนั้นเลยคะเนี่ย บอกก่อนนะคุณผู้ชมฮะ ใครที่เป็นเมน มิวทู X นะครับผม อย่าเพิ่งกำหมัดนะคะ ดิฉันเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่งจริงๆนะครับผม ถึงแม้ว่าในสายตาอ่านนะ มีคนชอบมาถามว่า มิวทู X กับ มิวทู Y อะไรเก่งกว่ากัน อันจะบอกว่า มิวทู X อ่ะเก่งกว่า แต่อันอะเล่น มิวทู Y เก่งกว่า พอ get ไหมคุณผู้ชม คือตัดเรื่องฝีมือออกไปอ่ะ ยังไงอันก็มองว่า มิวทู X อ่ะเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าสมมติบวกฝีมือแล้วเข้าไปด้วยนะ มิวทู X จะง่อยลงมาทันที ในช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามนะ skill น้องนะฮะ ก็จะมีจินตานุภาพนะฮะ เป็น skill stun นี่ฮะ ติดมึนงงไปเลยนะฮะ กับม่าน barrier ก็เพิ่มโล่ฮะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะฮะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็เพิ่ม damage จึงหนึ่งจึงหนึ่งจริงๆนะ เออ โล่ก็จึงหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผมจะวิวัฒนาการเป็นร่าง Mega ได้พร้อมๆกับการอัปเกรดของ skill นะฮะ ก็คือเลเวลห้านั่นเองนะครับผม ก็ช่ำๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอเค ระหว่างนี้ก็ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ช่ำโบ๊ะ มาสิ โอ้โห แป๊บนึง เพื่อนตายก็ไม่บอก ช่ำไหมเนี่ย <coughs> โอเค ยังช่ำอยู่นะฮะ อ๋อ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 ตาเถนตาเถน แป๊บนึง แป๊บนึงนะ มานี่ เออ โดน เออ ช่ำ ได้คิวหนึ่งแล้วนะครับผม ต่อเลย แมมโม เจ้าคือรายต่อไปนะฮะ ทายาทอสูร เอ้ย ไม่ใช่ ต่อกันเลยดีกว่านะครับผม มายายบันกีฬา เราต้องทำยังไงก็ได้นะ ให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ไอ้พวกหนาๆทั้งหลายอ่ะ ห้ามเกิด เกิดแล้วเราเล่นยากนะฮะ คือถ้าสำหรับคนอื่นอาจจะเล่นง่าย แต่ แต่เราอะเล่นยากนะครับผม โอเค ใช้ skill รู้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับผม เราจะเล่นสายมันๆกันนะฮะ เออ แบบทอดได้ของทอดอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย คนละมัน โอเค โอเค ตีไปเลยแล้วกันนะฮะ ช่ำๆ เรียบร้อย <laughs> รู้สึกตีไม่ค่อยเข้าเลย เออ ตะเทน เอ้ย แต่ว่าเราลืมเปลี่ยนของวะ เราลืมเปลี่ยนของแน่เลย คุณผู้ชมขา ก็เลยจะขิดในสาม เรียบร้อย โอเค ลากเลยแล้วกันฮะ เออ คุณผู้ชมลืมบอกไป skill รู้ล่วงหน้านะฮะ เวลามันเป็น อ่า ลักษณะมันเป็นการลากศัตรูเข้ามาใกล้ตัวเราใช่ไหม แต่มันจะมี เนี่ยฮะ มันจะมีบอลอะไรสักอย่างอะ มันเป็นพลังอะไรสักอย่างคุณผู้ชมฮะ เออ มันจะสร้าง damage ทีหลังด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเค ฉ่ำมาก มาสิ ไคลิกี้ ฉันบอกเลย ฉันพร้อมเก็บเกรดมากนะ อยากแปลงร่างไปร่าง Mega จงเบย เออ มา มาสิ เราด้วยสัญชาตญาณ สัญชาตญาณคืออะไรวะ ด้วยศักดิ์ศรีของกังฟูนะคะ แห่งวัดเสยเหมย สายไหม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เข้าบอมค่ะ จะตุยเย่ เออ มา มานี่ อืม โดน โดนไปดิ ฉ่ำมาก เฮ้ย เราลาดนะเนี่ย <laughs> เราลาดนะเนี่ย คุณผู้ชมฮะ skill รู้ล่วงหน้าเรามันลาดนะเนี่ย ดึงมาฮะ แล้วก็ตืบไปเลย ตืบ มาดิ เออ ตืบ ตืบ มาดิ ผู้ชมครับ อันขออนุญาตตั้งชื่อ เอ่อ สายเนี้ยของโปเกมอน เอ่อ มิวทู X ตัวนี้นะฮะ ตั้งชื่อว่าสายจิกนะฮะ <laughs> สายจิกจิกไปเลย มานี่ เงี้ย <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละมือก็เถอะ <laughs> เออ นะครับผม มา สายจิกจิกยังไง เดี๋ยวดู เอา มันไม่มาว่ะคุณผู้ชม แต่จริงๆนะ พอไม่ได้แปลงร่างเป็นร่างเมกา ตัวละครมิวทูมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ จุดขายคือเมกาจริงๆนะคุณผู้ชม ถ้าเราเจอมิวทู X หรือมิวทู Y อ่ะ พยายามอย่าไปอยู่ในรัศมีการโจมตีของน้องอ่ะ คิวน้องให้ได้ พวกสายความเร็วอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ทำยากเนาะ พูดไปก็เท่านั้นแหละ เออ พูดทำไมวะ แป๊บนึง ตีไป ช่ำ ช่ำ เออ โอเค ยูไนท์เผื่อด้านบนฮะ เผื่อเลนบนเขาแบบฉุกเฉินนะ <laughs> ฉุกเฉินตรงไหนวะ เฮ้ย นี่ไง assist ด้วย เป็นยังไง เออ เล่นตัวนี้ assist ขั้นต่ำต้องหนึ่งล้านนะ เอ้ย ไม่ใช่ ดูดิเห็นไหม พอไม่ได้เป็น mega เอา buff ยังยากเลย สู้ๆครับ โอ้ย เลนบนไม่ได้ ไม่ได้ มาเป็นโตจีเลย มานี่ โอ้ตาเห็นตาเห็นตาเห็นจะตุยเย่วาตานาเบ้ ไม่ได้ มา พร้อมจิก หนึ่ง สอง สาม จิก <laughs> จิก จิกที่แท้จริง จิกที่แท้จริง มาดิ โอ้โอ้ตาเห็น เออ เมกา มา มา ตา เรียบร้อย ได้ฟื้นฟูด้วย ชามไหมล่ะ เออ สาวๆ ซัมโบะนะฮะ ไป ไปโยนหน่อยดีกว่านะครับผม อ้อ เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกแปดพอยต์ ได้เลย สาว แป๊บนึงนะ <laughs> ยังไม่กล้าสู้ ดูเลือดด้วย นะฮะ มาดิ พร้อมจิกเวอะ <laughs> ตบ ตุย เรียบร้อย ฉ่ำมากแม่ ดังเลยดีกว่า ลำบากไหม เออ ไม่โดนเลย มานิคา เรียบร้อย ไปเลนบนแล้วกันนะเรา เอ้ย มาคู่แค้น พูดไปงั้นแหละ โอ้โห ผมมากันเยอะจัง <laughs> ปล่อยมือเลยก็ได้ค่ะ มากันเยอะแบบนี้นะฮะ เราใครตัดริบบิ้นกลับบ้านทางลัดไปเลยสิ เออ เอาจริงๆนะคุณผู้ชม อันคิดว่าอันน่าจะเล่นกับบอทอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกสามสิบวิ save ชีวิตตัวเองเยี่ยงชีพฮะคุณผู้ชม เฮ้ยเลคอซ่าเกิดแล้วคุณผู้ชมครับผม มา เอาละสิฝั่งตรงข้าม เอ้ยเออเพื่อนเปิดเลยเพื่อนเปิดเฮ้ยแต่แมมมูมันแบบเวลน้อยมากโดนไปหน่อยถึงหนึ่ง เข้าไปเลยเพื่อนเปิดเพื่อนช่ำช่ำมากแม่เออเอ้ยจะอยู่ไหนอยู่ไหนเออไม่ให้โยนช่ำมากโอ้โหพอยสิบแปดอนาถสุดๆไปเลยค่ะมาเน่ โอเค โอ้โห โอ้โหโลโอ้ดีนะชีวิตมีโล่ <laughs> แม่งเอ้ยมาเน่ช่ำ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 เออช่ำมากไปการป้อมดีกว่านะฮะ โยนให้ได้ก็พอนะฮะฝั่งเราก็เดี๋ยวเราการป้อมให้เอง <laughs> ให้บอททำหน้าที่ของบอทไปนะฮะ เอ้ยมาแล้วมันแล้วบันกิรัส มาดิอ้ามันโยนได้มานี่บันกีรัสเองขิดแน่ อีกสามสอง เออเรียบร้อยคุณผู้ชม รออยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมมีไม่มีอะไรทำนะ โอเค เลนบนอีกแล้ว ทันไหมเอ่ย อึ๊บ มา ตีตีชำ โอโอเคมา ตีตีชำฮึบเออจิก <laughs> จิกที่แท้ทรูมาโปเกมอนตัวนี้ไม่ใช่ <laughs> โปเกมอนธรรมดานะโปเกมอนสายจิกนะเออ triple kill โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับ มิวทู X นะฮะก็น่าจะประมาณนี้แหละคุณผู้ชมถ้าไปเจอคนที่เล่นเก่งกว่านี้ก็เอาตามนั้นนะฮะสำหรับอีเนี้ยอันนี้ลืมเปลี่ยนของด้วยลืมเปลี่ยนเหรียญด้วยเออแล้วเล่นไม่เก่งด้วยโอ้โหคอดอะไรจะมารุมมาตุ้มขนาดนี้นะฮะออกมาได้ประมาณนี้ก็ก็ก็พอใจ <laughs> ก็พอใจนะฮะโอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณที่รับชมจนมาถึงตอนจบนะฮะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย